เรามีข้อมูลที่ COLUMN B นะ ต้องการตัดรายการที่มันซ้ำกันออกไป แล้วก็นำมาเชื่อมกันนะด้วยตัวคอมมา ผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือที่ D2 นะครับ เราทำแบบนี้ได้อย่างไรนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ย เราไปพบกับผู้สนับสนุนช่องของแมวใหญ่ก่อนนะครับ เพจวาดรูปเลี้ยงแมว รับวาดรูปแบบ digital paint โดยอาจารย์ชยาวัน ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าเข้าไปสนับสนุนเพจ Facebook ของอาจารย์ชยาวันก็คือเพจวาดรูปเลี้ยงแมวนะ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คำว่าวาดรูปเลี้ยงแมว เจอแน่นอนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใช้ Excel 365 นะ เราทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้นั่นก็คือว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชัน unique ไปช่วยนะครับ unique ของอะไรนะครับ ของ B2 ถึง B16 กด enter นะครับ มันก็จะตัดค่าซ้ำทิ้งไปนะ พอได้แบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ text join ไปช่วยนะครับ text join ด้วยอะไรนะครับ ฟันหนู คอมมานั่นเองนะ ตรงนี้นะครับใส่คอมมาไปอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้จะบังคับให้ใส่ true หรือ false นะครับ true ก็คือว่าเราจะไม่สนใจค่าเซลล์ที่มันเป็นเซลล์ว่างนะครับ หรือ false เนี่ยเราจะรวมเซลล์ว่างด้วยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะใช้ true หรือ false ก็ได้นะครับ true ก็เป็นเลข1นะ หรือใช้ false ก็เป็นเลข0นะครับ ตรงนี้ใช้ 1 หรือ 0 ก็ได้นะครับ หรือจะคีย์ true หรือ false ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าชุดข้อมูลมันไม่มีเซลล์ว่างนั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้คอมมา1ไปนะ ปิดด้วยคอมมาอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้มันไปอ่านค่า unique ตรงนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด กด enter เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ที่ถูกต้องเลยนะครับ สูตรที่ D2 นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ Excel 365 เนี่ย เราก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ คราวนี้จะมาอธิบายว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ Excel 365 เราทำอย่างไรนะครับ ผมลบตรงนี้ไปก่อนนะ ตรงนี้ Copy ตรงนี้ไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อน จากนั้นใช้ Data Remove Duplicate นะครับ เพื่อตัดค่าซ้ำทิ้งไปก่อนนะครับ โอเคนะ Excel ก็จะตัดค่าซ้ำทิ้งไปนะ จากนั้นเรามาคลิกโอเคที่นี่นะครับ พอได้แบบนี้นะ ตรงนี้เราทำแบบนี้นะ มาลองดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเราบอกว่าเท่ากับตัวคอมมานะครับ แอนด้วยตรงนี้นะ กด Enter นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ ลอง Copy ลงไปนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ก่อนนะ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ตัวที่อยู่ด้านบนของมันนะครับ ในที่นี้ก็คือ e1 นะครับนำไปแอนกับตัวนี้นะ กด Enter นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นแบบนี้ก่อนนะ เนื่องจากว่าตรงตำแหน่ง e1 เนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับ ลอง Copy ลงไปนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ละ Copy ลงไปนะก็จะเป็นแบบนี้ Copy ลงไป Copy ลงไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้นั่นเอง เราก็ได้คำตอบก็คือแถวสุดท้ายนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็ Copy รายการสุดท้ายตรงนี้นะไปวางไว้ที่ใด ๆ ก็ได้นะครับ วางแบบ Paste Special Value ลงไปนะครับ วิธีวางก็คือว่า Copy ตรงนี้นะไปวางไว้ที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกขวาเลือก Paste Special ตรงนี้นะ หรือวาง 1 2 3 ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ Paste Special นะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปเลือก Value นะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปลบตัวคอมมาตัวแรกออกไปนะ ก็ใช้วิธีการง่ายๆ แบบนี้ไปช่วยเลยนะ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ท่านสามารถติดตามแมวใหญ่ได้ทางเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกในการใช้ Excel กันทุกคน วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ